เอาแล้วยังไงยังตื้อไม่เลิกนะ สื่อรายงานข่าวนะว่าหงแดง Liverpool และก็สิงห์บลูยังจ้องจะเซ็นกีโมไรในครั้งนี้ให้จงได้ Liverpool อัปเดตอาการบาดเจ็บเทรนว่าจะกลับมาฟิตทันเจอกับทาง chelsea นัดชิงคาราบาวคัพในครั้งนี้หรือไม่ เอาละยังไงหงแดงฟังเอาไว้ออรันโซพร้อมตอบรับคุม Liverpool แต่มีข้อแม้เดียวนะ งานนี้ Liverpool ผวาเผยชื่อผู้ตัดสินคาราบาวคัพนัดชิงเป็นโจทย์เก่าเคยมีสามคดีสุดแสบกับทาง Liverpool ด้วย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางด้านของ Daily Express สื่อผู้ดีแดนผู้ดีรายงานข่าวเลยนะว่า Liverpool กับทางด้านของ chelsea สองยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจ้องจะคว้าตัวโบรูโน่ กิโมไรส์ดาวดังนิวคาสเซิลมาร่วมทีมให้จงได้ในตลาดซัมเมอร์ที่ถึงนี้แม้นักเตะจะเพิ่งออกมาบอกว่ามีความสุขดีกับทางสาริกาดงก็ตามทีก่อนหน้านี้สตาร์วัย ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตกับทางด้านของนิวคาสเซิลในใจความหลักๆก็คือว่ายังคงมีความสุขดีและต้องการที่จะโฟกัสกับปัจจุบันในการค้าแข้งในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คแม้จะรู้ข่าวดีว่ามีหลายทีมสนใจดึงตัวไปร่วมทัพในครั้งนี้ก็ตามที อย่างไรก็ตามสาเหตุทั้งสองยักษ์ใหญ่อาจจะได้อยากได้ตัวกีมาไลนั้นเป็นเพราะว่าต้องการจะเพิ่มคุณภาพในแดนกลางซึ่งมองว่าดาวเตะชาวบราซิเลียนรายนี้ตอบโจทย์แถมยังมองว่าเขาคือนักเตะในตำแหน่งกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในลีกซึ่งจะช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์นะฮะไหวพริบและก็แรงสนับสนุนในเกมรุกในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นนะทั้งนี้ทางกีมาไรลงสนามกันด้านของนิวคาสเซิลไปทั้งสิ้น สามสิบสี่ นัดยิงไปทั้งหมดสามประตูกับอีกหกแอสซิสต์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยปัจจุบันยังคงมีสัญญาเหลือกับทางสาริกาดงถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบแปด โดยมีการประเมินค่าตัวไว้อยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สามจุดสอง พันล้านบาทเลยทีเดียว เอาละยังไง Liverpool เจอกับทางด้านข่าวร้ายเมื่อทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ฟิตไม่ทันลงสนามในเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศพบกับทางด้านของ chelsea โดยอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ประสบปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแผลเดิมในเกมที่หงแดง Liverpool เอาชนะเบิร์นลีย์ไปถึง สามต่อหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษเจ็บเอ็นหัวเข่าจากเกม เอฟ เอ คัพที่คว้าชัยเหนืออาร์เซนอลเมื่อเดือนมกราคม ซึ่งทำให้เขาพลาดช่วยทีม สาม เกม แต่กลับมาเป็นตัวสำรองในเกมรอบที่ สี่ ที่ทีมเอาชนะนอริชซิตี้ซึ่งอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อยากจะกลับมาลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญที่เจอกับด้านของ chelsea และก็อาร์เซนอลซึ่งเขาลงเป็นตัวสำรองในเกมที่ชนะสิงห์บลูไป สี่ต่อหนึ่ง จากนั้นเล่นไปเพียงแค่ ห้าสิบแปด นาทีในแมตช์พ่ายเดอะกันเนอร์ไป สามต่อหนึ่ง ตอนนี้มันยังไม่เร็วจนเกินไปที่เขาจะกลับมาสโมสรไม่ได้ระบุว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะกลับมาวันไหนแต่มีโอกาสที่เขาจะฟิตสำหรับเกมนี้ที่เวมบลีย์สเตเดียมในช่วงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้คอนเนอร์แบรดลีย์เองทำหน้าที่นะฮะแทนที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ได้อย่างน่าประทับใจ และก็กลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งในช่วงสัปดาห์นี้หลังพักนะฮะหนึ่งเต็มๆภายหลังจากที่คุณพ่อของเขาเสียชีวิตในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงนักข่าวสายลูกหนังเยอรมนีเผยเงื่อนไขที่ทางด้านของชาบีอารอนโซจะตอบรับเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของ Liverpool โดยการนี้ทางอาจารย์อาเก้ฟรอยทอฟนักข่าวสายลีกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีระบุว่าทางด้านของชาบีอารอนโซเทรนเนอร์ของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะตอบรับข้อเสนอเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของหงส์แดง Liverpool ก็ต่อเมื่อเขารู้ได้ว่าพร้อมที่สุดแล้วสำหรับงานนี้เท่านั้นโดยเป็นที่เข้าใจกันว่าเจเกนคอปเตรียมจะอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีม Liverpool หลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้และทางสโมสรเองกำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่โดยมีอารอนโซซึ่งเป็นอดีตกองกลางตำนานของหงส์แดง Liverpool ที่เป็นตัวเต็งเนื่องจากว่ากำลังพาเลเวอร์คูเซ่นทำผลงานได้อย่างนะฮะร้อนแรงมีลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลนี้ซึ่งทางฟอยส์ทอฟระบุเลยนะว่าอารอนโซนั้นจะตัดสินใจหลังจากที่ไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วและไม่รีบตัดสินใจแต่อย่างใด ผมเองนั้นไม่สงสัยในความหลงใหลของทางด้านของอารอนโซที่มีต่อทางด้านของ Liverpool แต่ผมจะบอกได้เลยนะว่าเขาเป็นคนที่ก้าวย่างอย่างมีวุฒิภาวะและก็ตระหนักถึงพัฒนาการของตนเองดูเหมือนว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะขึ้นอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นถ้าเขาตอบตกลงกับ Liverpool ซึ่งงานนี้แน่นอนว่าเขาคิดว่าเขาพร้อมแล้วมันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาอาเก้ฟอร์ทอฟได้กล่าวชิงท้าย เอาละยังไง Liverpool มีหนาวเมื่อทางเผยชื่อผู้ตัดสินคาราบาวคัพรอบเหลือชิงชนะเลิศเป็นโจทย์เก่าหงแดงโดยมีคดีกันแล้วในการคาดการณ์ในครั้งนั้นแบบค้านสายตานะฮะโดยกันนี้ทางองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอังกฤษนะครับผมหรือว่า พี จี เอ็ม โอ แอล ประกาศรายชื่อทีมงานผู้ตัดสินในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในศึกคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศซึ่งสองทีมชั้นนำจากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างทาง chelsea อดีตแชมป์ห้าสมัยพบกับด้านของ Liverpool แชมป์สูงสุดเก้าสมัยตัดสินแชมป์กันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่สนามเวมบลีย์ในครั้งนี้ออกมาแล้วได้อย่างแน่นอนนะซึ่งปรากฏว่าทางคริสคาวาน่าได้เป็นผู้ตัดสินที่หนึ่งในศึกคาราบาวคัพนัดชิงโดยมีทางด้านของมาสโคกับเจมส์มาแมนวาริงเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินทิมโรบินสันเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สี่และก็จอห์นบรูคเป็นผู้ตัดสิน วี อาร์ โดยเกมนี้จะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง TikTok ไทยรัฐสปอร์ตและก็เว็บไซต์ไทยรัฐ ดอท ซี โอ โดยส่วนคู่ที่สอง Liverpool จะออกไปเยือนฟูแล่มในคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ นะฮะมกราคมนี้แข่งขันกันเวลาตีสามนาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคมตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง TikTok แล้วก็ไทยรัฐสปอร์ตเช่นเดียวกันนะ อย่างไรก็ตามรู้สึกว่า Liverpool นี่อาจจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆหลังการประกาศรายชื่อผู้ตัดสินคาราบาวคัพนัดชิง เนื่องจากว่าคริสคาวาน่าถือเป็นโจทย์เก่าของกุนซือเจเกนคอฟหลังจากเพิ่งปฏิเสธการให้จุดโทษกับหงส์แดง Liverpool ในเกมพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาเกมดังกล่าว Liverpool ไม่ได้จุดโทษแบบกังขาในนาทีที่สิบเก้าเมื่อ Mohamed Salah หาทางพลิกบอลเข้าเขตโทษแต่บอลนั้นไปโดนมือซ้ายของมาร์ตินโอเดการ์ดแบบเต็มๆแต่ว่าอาร์เซนอลกลับรอดพ้นการเสียจุดโทษหลังจากที่คริสคาวาน่าผู้ตัดสินในสนามไม่ได้เป่าฟาวล์ขณะที่ทางด้านของเดวิดคูชผู้ตัดสิน วี อาร์ ก็ไม่ได้โต้แย้งคำตัดสินในสนามในครั้งนี้แต่อย่างใดนอกจากนี้คริสคาวาน่าเองยังเคยตัดสินค้านสายตาเจเกนคอฟในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่ง Liverpool ก็แพ้คาบ้านให้กับทางด้านของเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองไป ศูนย์ต่อสอง จากจังหวะที่ทางด้านของโดมินิกคันเวิร์สโรวินยิงติดเซฟแล้วเสียหลักก่อนจะไปชนกับทางด้านของเทนริสเนอร์อาโนล้มลงในเขตโทษแต่กลับให้จุดโทษและก็เป็นกริฟฟี่ชิคเกลสันสังหารประตูปิดเกมไปส่วนคดีที่สามระหว่าง Liverpool กับทางคริสคาวาน่าเกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งบุกไปเสมอสเปอร์ สองต่อสอง โดยคาวาน่าเป็นผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ แต่พิจารณาให้จังหวะแฮร์รี่เคนเปิดปุ่มใส่แอนโดโรเบอร์สันไปเป็นใบแดงไม่เป็นใบแดงแต่ให้โรเบอร์สันโดนไล่ออกในจังหวะไปหวดเอเมอร์สันโรยัลในเกมเดียวกันแทนในครั้งนั้นนั่นอีกนะครั้งนั้นนั่นอีกนะ เปิดสถิติ Head to Head ก่อนเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงสัปดาห์นี้ที่ผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดรังรับมือกับทางด้านของแดน Liverpool ในวันเสาร์นี้โดยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์นี้มีเกมที่จะจะต้องสะเทือนจ่าฝูงกันอีกครั้งหลังทัพผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดเปิดพร้อมเปิดสนาม Gtech Community Stadium ต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดง Liverpool วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้พร้อมคิกออฟกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง ทูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่งและก็ทูพรีเมียร์ฟุตบอลสองโดยการที่เจ้าถิ่นผึ้งพิฆาตในแมตช์ล่าสุดซึ่งโชว์ฟอร์มเยี่ยมบุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ไปได้ สองต่อศูนย์ นั้นทำให้สถิติ ห้า นัดหลังสุดพวกเขาทำได้ชนะไป สอง จากสาม แพ้ไป สาม จากฟอร์มดังกล่าวทำให้ทีมรั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนไว้ทั้งหมด ยี่สิบห้า แต้มและเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ยากอีกเกมหนึ่งที่ต้องมาเจอกับทางคู่แข่งที่กระหายชัยชนะโดยแล้วทีมน่าจะเน้นตั้งรับและก็รอสวนกลับมากกว่าเพื่อหวังจะมีแต้มติดมือในครั้งนี้อีกครั้งส่วนด้านทีมเยือนทัพหงแดง Liverpool ถือว่าแบกความกดดันไว้เต็มบ่าแม้ว่าเกมล่าสุดจะเอาชนะเบิร์นลีย์มาได้ สามต่อหนึ่ง ก็ตามทีนั่นทำให้สถิติ ห้า นัดหลังสุดทำได้ชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง โดยยังครองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไปด้วยคะแนน ห้าสิบสี่ แต้มแต่แต่ว่าคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลก็ไล่จี้บี้เบียดเพื่อจะหวังแซงขึ้นจ่าฝูงได้ทุกขณะโดยเกมนี้พวกเขาต้องเอาชนะจงได้เท่านั้นหากหวังจะยึดจ่าฝูงกันต่อไป สำหรับสถิติ Head to Head ของคู่นี้ลงสนามดวลกันมาแล้ว ยี่สิบ ครั้งทุกรายการ ซึ่ง Liverpool ทำผลงานที่เหนือกว่า เอาชนะไปได้ สิบสอง ครั้ง เสมอกัน สี่ ครั้ง และก็เบรนท์ฟอร์ดชนะ สี่ ครั้ง โดยจากการที่ทั้งคู่เนี่ยพบกันใน ห้า นัดหลังสุด เป็นฝ่ายทางด้านของหงส์แดง Liverpool ที่มีผลงานที่ดีกว่า ด้วยการชนะ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง และก็แพ้อีก หนึ่ง ครั้งในครั้งนี้ และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ